ตอนนี้นะครับรถไฟ มา2ขบวนพร้อมกันนะครับ ขบวน257นะครับ ออกจากประแจหมายเลข10นะครับ นี่นะครับ ส่วนกับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่32นะครับ ทำขบวนโดย QSY 5211 นะครับ นี่นะครับ QSY 5211 ทำขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัถย์ที่32นะครับต้นทางชุมทางหาดใหญ่ไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ สวนกับขบวน257นะครับธนบุรีน้ำตกนะครับที่ ชุมชนบ้านเมงนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ